สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับ ผมก็อยู่ผมวานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น EP ที่ 159 แล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังนิยายกันเลยนะฮะ กับตอนที่ชื่อว่า ผู้พิพากษาตอนจบ การที่มีปีกสีดำเขาต้องเป็นปีศาจหรือว่าลัทธินอกรีตเป็นแน่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามูยอง ผู้บัญชาการของกิลสุริยันคือความชั่วร้าย เขาต้องเป็นเช่นนั้นแน่นอน และสิ่งที่ผู้พิพากษาพึงกระทำมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น คือการกำจัดเหล่าปีศาจชั่วร้าย เซราฟิน่าเป็นชื่อที่มาจากพิธีล้างบาปซึ่งเกิดขึ้นจาก1ใน7อัครเทวทูต เซราฟ ตัวตนที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อพระเจ้า ทูตสวรรค์ผู้ที่อยู่ใกล้กับบัลลังก์ของพระเจ้ามากที่สุด และปีศาจคือบางสิ่งที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับความเชื่อศรัทธาเหล่านั้น สำหรับมูยองเปรียบเสมือนสถานที่ชุมนุมของความชั่วร้าย และแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่เธอสมควรต้องกำจัด เธอทราบทุกอย่างตั้งแต่ได้เห็นเขาแล้ว พลังงานอันน่าอึดอัดความชั่วร้ายอันรุนแรงกำลังแผ่ซ่านอยู่ภายในร่างกายของเขา เส้นขนทั่วร่างของเธอต่างลุกชูชัน มูยองเป็นความชั่วร้ายรูปแบบหนึ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มันก็แค่ซ่อนตัวอยู่ในภาชนะที่สวยงามเท่านั้น มันเป็นความสามารถในการหลอกตาผู้คนมากเกินกว่าที่เธอจะคาดคิด มันควรจะเป็นเช่นนั้นแน่ๆ แต่ ปีกของเทวทูตงั้นเหรอ ไม่มีปีกเทวทูตใน Underworld ไม่ว่าพวกเขาจะมองหาและสวดภาวนามากแค่ไหนก็ตาม เหล่าเทวทูตหรือเทพเจ้าล้วนไม่เคยมองเห็น อย่างไรก็ตาม ผ่านของขวัญจากพระเจ้า พวกเขาสามารถรักษาความเชื่อของตัวเองไว้ได้ นั่นคืออำนาจพลังเทวะ พลังศักดิ์สิทธิ์อันแข็งแกร่งที่พวกเขาได้รับมาจากพระเจ้า พวกเขาเพียงจินตนาการรูปแบบของเทพเจ้าหรือเทวทูตผ่านความแข็งแกร่งที่ได้รับจากพลังเทวะ การแสดงผลของพร3ประการก็เป็นเช่นนั้น ทูตสวรรค์ที่โผล่ขึ้นมาตอนคุณใช้มันเป็นผลมาจากจินตนาการของคุณ ไม่ว่าจะเป็นนักบุญ ราชานักปราชญ์หรือว่าใครหน้าไหนก็ตาม พวกเขาไม่รู้หรอกว่าทูตสวรรค์ตัวจริง หรือพระเจ้าหน้าตาเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามปีกดังกล่าว ปรากฏขึ้นตรงหน้าสายตาของเธอตอนนี้ ปีกของเทวทูตที่เต็มไปด้วยพลังของพระเจ้า มันเป็นทักษะแหกตาหรือไม่ มีทักษะมากมายในโลกใบนี้ที่สามารถเลียนแบบปีกของทูตสวรรค์ แต่ไม่ว่าเธอจะมองไปที่มันกี่ครั้ง พลังงานตรงหน้าก็ไม่ใช่สิ่งที่ปกติธรรมดา ยังไงมันก็ต้องเป็นเรื่องโกหกหลอกลวง เซราฟิน่าปฏิเสธมัน เพราะไม่มีทางที่ความชั่วร้ายและความดีจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ นั่นคือสิ่งที่อยู่ในสามัญสำนึกของทุกคน มูยองมีปีกสองคู่ ปีกปีศาจอยู่ด้านล่างและปีกทูตสวรรค์อยู่ด้านบน มันไม่มีทางเป็นไปได้ ปีศาจอย่างนายกล้าดียังไงที่มาตบตาฉันด้วยวิธีต่ำช้าแบบนี้ เธอหยิบระฆังออกมาระฆังศักดิ์สิทธิ์ความสามารถในการปฏิเสธและลบอำนาจอันชั่วร้ายเซราฟิน่าไม่สงสัยเลยว่ามูยองจะต้องเผยธาตุแท้ของปีศาจออกมาเมื่อสิ้นเสียงระฆังดังขึ้นเตรงเตรงเตรง ระฆังดังขึ้นคนที่ได้ยินเสียงนี้ต่างสูญเสียความรู้สึกในแววตาพวกเขาจับมือกันโดยไม่รู้ตัวและเริ่มอธิษฐานเป็นเช่นเดียวกันสำหรับเราพาลาดินและแม้แต่สมาชิกของกิลด์สุริยัน เทพแห่งเมคาซุนเทพแห่งท้องทะเลระยอง เทพแห่งพื้นดินฮันและพระแม่มารดาไฮเดียโปรดนำทางลูกแกะที่น่าสงสารนี้ด้วยเทพเจ้าทั้งสี่ที่มูราลันคอยรับใช้และระฆังศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นมรดกรุ่นก่อนที่ตกทอดมาจากพระแม่มารดาไอเดียแม้แต่ราชาปีศาจก็ยังคงต้องหลบเลี่ยงมัน และถึงจะเป็นกระทั่งเทพปีศาจก็ไม่สามารถทนการโจมตีของพวกมันตรงๆได้เซราฟีน่าจ้องมองไปทางมูยองมูยองกำลังก้มหน้าลงอยู่เขาไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆบนใบหน้านั่นเป็นเพราะปีศาจในร่างกายของเขาได้รับผลกระทบใช่หรือไม่ถ้าเขาเป็นปีศาจจริงๆมันย่อมไม่สามารถรอดพ้นจากพลังของระฆังไปได้เขากำลังพยายามซ่อนความสิ้นหวังไว้สินะอย่างไรก็ตามเซราฟิน่าคิดผิดอย่างสิ้นเชิง เธอกำลังเล่นตลกอะไรกันอยู่ มูยองเงยหน้าขึ้นพร้อมการขมวดคิ้วพลังงานของระฆังไม่มีอิทธิพลใดๆต่อมูยองในทางตรงกันข้าม ตึงปีกของกาเบรียลกำลังทำปฏิกิริยากับเสียงระฆังศักดิ์สิทธิ์พลังแห่งความยุติธรรมถูกชำระล้างทำการดูดกลืนพลังเทวะของระฆังศักดิ์สิทธิ์พลังเทวะเพิ่มขึ้น 30 ปีกสามารถดูดกลืนพลังเทวะได้เขาไม่รู้ว่าทำไมมันถึงทำปฏิกิริยาเช่นนี้แต่นั่นหมายความว่าระฆังศักดิ์สิทธิ์เป็นไอเทมที่ยอดเยี่ยมปีกจึงสามารถเติบโตได้พลังเทวะที่ถูกทำให้มัวหมองเนื่องจากพลังที่แข็งแกร่งของลูซิเฟอร์ตอนนี้สามารถหาทางออกได้เล็กน้อยแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดตึงปีกของลูซิเฟอร์ทำปฏิกิริยากับเสียงระฆังศักดิ์สิทธิ์อิทธิพลของลูซิเฟอร์กำลังลดลงเนื่องจาก Great Harmony คุณได้สร้างความกลมกลืนระหว่างแนวโน้มที่ชั่วร้ายและพลังอำนาจของพระเจ้าปีกแห่งความว่างเปล่าถูกสร้างขึ้นปีกสีเทาปรากฏขึ้นระหว่างพวกมันมันมีขนาดเล็กมากหากเทียบกับทั้งสองคู่ ได้ยังไงกัน เซราฟิน่ารู้สึกประหลาดใจปีกของกาเบรียสได้โอบกอดมูยองและระฆังเอาไว้สิ่งที่มูยองแสดงคือความเป็นธรรมความยุติธรรมที่เกิดขึ้นแม้แต่กับความชั่วร้ายถ้ามูยองเป็นเทวทูตเขาจะถูกลงโทษให้ตกสวรรค์โดยอัตโนมัติแต่กาเบรียสไม่มีวันถูกลงโทษเช่นนั้นแทนการลงโทษปีกอีกคู่ได้เติบโตขึ้นแทรกกลางระหว่าง ปีกทั้งสองข้างเพื่อสร้างความสมดุลและนั่นคือปีกแห่งความว่างเปล่ายังไงก็ตามมูยองกลับไม่พอใจกับปรากฏการณ์นี้การเปลี่ยนแปลงร่างกายหมายความว่าเขาจำเป็นต้องปรับตัวอีกครั้งในการปรับตัวเขาต้องการเวลาความพยายามและประสบการณ์มากมาย ในสายตาของเธอ ฉันยังดูชั่วร้ายอยู่ไหม นี่เป็นเพราะร่างของพวกลัทธินอกรีตอย่างนั้นเหรอ เซราฟิน่าตกอยู่ในความสับสน ระฆังศักดิ์สิทธิ์ได้รับการยอมรับแล้วว่าเขาไม่ใช่ปีศาจหรือความชั่วร้าย ปีกนั่นเป็นของจริงและพลังเทวะที่แผ่ออกมาก็ทรงพลังยิ่งนัก อย่างไรก็ตาม กลิ่นสาบของปีศาจที่ลอยเอื่อยมาจากตัวเขา ตอนนี้มันยังคงมีเหมือนเดิม ฟ้าว จู่ๆสายลมก็พัดโบก ปีกของกาเบรียลแผ่กว้างออกไปและขนของมันก็ปลิวออกไปยังพื้นที่ใกล้ๆ เมื่อเส้นขนตกสู่พื้นที่ พื้นหญ้าเขียวชอุ่มก็งอกเงยขึ้น จากดินที่ตายไปแล้ว จากพื้นดินแห้งแล้งดอกไม้ก็เติบโตและผลิบาน แถมยังให้กลิ่นหอมที่สดชื่น นี่คือพลังเทวะที่แท้จริงของเทพเจ้า ทูตสวรรค์ ทุกคนต่างคุกเข่า พวกเขากำลังร่ำร้อง ในที่สุดพระเจ้าก็ส่งทูตสวรรค์ลงมา ใน Underworld สถานที่ที่เต็มไปด้วยเหล่าปีศาจ นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนต่างคาดหวัง ผู้พิพากษาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตัวตนของเขาเป็นเช่นไร สมาชิกทุกคนของกิลด์สุริยันต่างพากันแสดงความเคารพต่อมูยอง เป็นความเคารพที่แสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นพาลาดินบางคนและเหล่านักบวชยัง อย่าหลงกลเด็ดขาด พวกนายไม่เห็นเหรอ ปีกสีดำนั่น เซราฟิน่ายกดาบใหญ่ของเธอขึ้นกึก อย่างไรก็ตามมูยองรู้ว่ามือของเซราฟิน่ากำลังสั่นไหว วิญญาณการต่อสู้ได้หายไปจากเธอในขณะที่เห็นปีกของกาเบรียล มูยองค่อยๆเหยียดมือออกไป เขาไม่ได้ชอบฆ่าคนโดยไม่มีเหตุผล เขาสามารถใช้ประโยชน์จากเซราฟิน่าที่มีมูรารันอยู่เบื้องหลังได้ อย่างช้าๆเขาเอื้อมมือไปจับกำปั้นของเซราฟิน่าเอาไว้ ใบหน้าของเซราฟิน่ากลายเป็นซีดเซียว มูยองมองตรงเข้าไปยังดวงตาของเธอและพูดขึ้น ฉันยังดูชั่วร้ายสำหรับเธออยู่ไหม ชายที่มีปีกสีดำจะทำลายล้างโลก อย่างไรก็ตาม ชายคนนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ปีกสีดำ เขายังมีปีกสีขาวและปีกสีเทา เมื่อปีกของเขาทั้งหมดถูกสยายขึ้น เซราฟิน่าก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ เขามีตัวตนที่แตกต่างกัน ตัวตนบางอย่างของเทพถูกสะท้อนออกมาจากเขา การทำลายล้าง ความตาย พลังแห่งชีวิต ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ต่างรวมอยู่ด้วยกัน บางทีคนคนนี้อาจจะทำลายโลกนี้หรือไม่ก็ได้ เซราฟิน่ารู้สึกได้เพียงแค่ความหวาดกลัว เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกทิ้งไว้ตามลำพัง บนความเคว้งคว้างของฟากฟ้า ดังนั้นเธอจึงก้มใบหน้าของเธอลง เธอโค้งคำนับ ข้าเห็นท่านแตกต่างไปจากเดิมแล้ว เธอหลั่งน้ำตาออกมา มันเป็นเหมือนการโกงโดยทำให้เหยื่อไว้วางใจก่อน อย่างไรก็ตามเพื่อประโยชน์ของความสะดวกสบาย มูยองสามารถอยู่ห่างไกลจากคำว่าคนดีได้ การเข้าไปในดินแดนเทพปีศาจและนำทัพของเหล่ามอนสเตอร์ นี่คือรูปแบบตัวตนที่แท้จริงของมูยอง เขาสร้างภาพลักษณ์ใหม่ขึ้นอีกครั้งในขณะที่ทำภารกิจอยู่ที่นี่ ทูตสวรรค์ได้ลงมาจุติที่เกรซิตี้ ผู้ส่งสารของเทพเจ้าได้ปรากฏตัวในเกรซิตี้ขับไล่ความชั่วร้ายทั้งหมดและช่วยเหลือเหล่ามนุษยชาติ มีข่าวลือดังกล่าวเช่นนี้ จากคนสู่คนจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง มีหลายคนที่กลายเป็นสาวกของมูยอง ด้วยเหตุการณ์นี้การค้นหาผู้ที่มีพรสวรรค์จึงทำได้ง่ายขึ้น และออสการ์ก็ทำงานได้เป็นอย่างดี ว่าแต่มูยอง คุณพยายามรวมคนที่มีความสามารถเพื่อทำให้พวกเขาเก่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ทำให้พวกเขาเก่งขึ้น หรือว่าคุณรวบรวมมาเฉยๆ อย่างไรก็ตามออสการ์ไม่ทราบถึงความตั้งใจของมูยอง มูยองนั่งอยู่บนเก้าอี้นวมภายในปราสาทและยิ้ม ฉันบอกนายก่อนหน้านี้แล้วว่า ฉันแค่ต้องการคนที่สามารถอยู่ในดินแดนเทพปีศาจได้ เขาไม่ได้ตั้งใจจะยกระดับพวกนี้ด้วยตัวเอง ถ้ามูยองส่งคนเหล่านั้นไปอยู่ดินแดนเทพปีศาจ พวกมันย่อมสามารถเติบโตขึ้นได้ด้วยตัวเอง เนื่องจากพวกมันจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เขาก็แค่สนับสนุนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มีทั้งเหล่าผู้คน โดเกบิ และมอนสเตอร์หลากหลายสายพันธุ์ในสถานที่แห่งนั้น ฮะ คุณแค่พูดไปอย่างนั้นเองใช่ไหม พวกเขากล่าวว่าดินแดนเทพปีศาจไม่ใช่เรื่องที่ใครจะล้อเล่นได้ ผู้เริ่มต้นจะอาศัยอยู่ในสถานที่แบบนั้นได้ยังไงกัน ออสการ์ โผล่ออกมา แต่มูยองก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป แทนคำพูดใดๆ เขาเพียงมองเอกสารที่กองซ้อนทับกันอยู่บนโต๊ะ ทั้งหมดเป็นเอกสารเกี่ยวกับป่าแห่งความตาย มันอยู่ที่นี่ ในหมู่พวกมัน มูยองหยิบเล่มหนึ่งออกมา อเล็กซานโดรู้เรื่องมากมายเกี่ยวกับป่าแห่งความตายจริงๆ ในกองเอกสารพวกนี้มีแม้กระทั่งสิ่งที่มูยองไม่ทราบ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าหวังชุงหลินเป็นผู้สืบทอดของยักษ์สา นี่เป็นบางสิ่งที่มูยองไม่เคยรับรู้นะฮะแปดเทวาผู้ปกปักพระโพธิสัตว์ บางทีผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ อาจจะเป็นผู้สืบทอดของพวกเขาทุกคน นั่นเป็นทั้งเรื่องดีและไม่ดี หวังชุงหลินไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แต่ฉันรู้ว่ามันจะไปที่ไหน ตัวตนของหวังชุงหลินเป็นดั่งเงา มันไม่เคยปรากฏตัว ยังไงก็ตามมูยองรู้ผลลัพธ์ที่หวังชุงหลินได้สร้างขึ้น ถ้าเขาตามผลลัพธ์นั่นไปจะต้องพบกับหวังชุงหลินอย่างแน่นอน อันดับแรก หอกสังหารเทพ เขาคิดถึงไอเทมหนึ่งในหัวนะฮะ อาวุธที่เขาคิดว่าหวังชุงหลินจะพยายามเพื่อให้ได้มันมา มันเป็นจุดเริ่มต้นของการล่า ตอนนี้เซราฟีน่าไม่สงสัยอะไรในเขาอีกต่อไปแล้ว เธอช่วยมูยอง เธอพยายามเข้าร่วมกับทุกอย่างที่มูยองถามหรือทำ หลังจากที่ก้มหัวคำนับและหลั่งน้ำตาคลาก่อน เซราฟีน่าก็เลิกล้มความตั้งใจที่จะถามถึงตัวตนเกี่ยวกับมูยองที่เกี่ยวข้องกับปีศาจ เธอแค่ยอมรับมัน เพราะเธอถูกกดดันด้วยความแข็งแกร่งที่ทรงพลังและไม่รู้จัก เธอจึงตัดสินใจที่จะละทิ้งการตัดสินใจของเธอเกี่ยวกับมูยอง แทนที่สิ่งเหล่านั้น อารมณ์ความรู้สึกอื่นๆก็เกิดขึ้น เซรับเป็นทูตแห่งความรัก เซราฟิน่าก็เหมือนกัน เธอได้เผยให้เห็นถึงความรักของเธอ ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรที่จะสร้างคนไว้ในมูรารัน และถ้าเป็นเซราฟิน่า เธอจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับหอกสังหารเทพด้วย มูยองพยายามใช้เธอเพื่อเป้าหมายของเขา หอกสังหารเทพ มันเป็นอาวุธที่ยังไม่มีใครค้นพบ อย่างไรก็ตามเมื่อดูเส้นเวลาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันกำลังจะถูกรวบรวมในตอนนี้ แม้ว่ามันจะมีชื่อว่าหอกสังหารเทพ แต่มันก็สามารถเจาะทะลวงทุกสิ่งนอกจากเทพได้ ในอดีตมันปรากฏออกมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และมูยองรู้ว่าใครเป็นเจ้าของหวังชุงหลิน หวังชุงหลินเป็นเจ้าของหอกสังหารเทพ อย่างไงก็ตามมูรารันพบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนใคร มันเป็นสิ่งที่นักบวชชั้นสูงต่างรู้ แต่หวังชุงหลินกลับเป็นผู้ตามหามันเจอและคว้ามันไว้ ทุกคนต่างคิดและคาดหวังว่ามันจะสามารถสังหารเทพปีศาจได้ แน่นอนว่าเพราะเหตุนั้นมันจึงถูกปิดผนึกเอาไว้ หลังจากเหตุการณ์นี้มูรารันก็กลายเป็นศัตรูที่สมบูรณ์แบบกับป่าแห่งความตาย อย่างไรก็ตามป่าแห่งความตายก็ยังคงสามารถดำรงอยู่ได้ ฉันจะรับมันไว้เอง สายตาของมูยองจมลึกไปในความคิด ถ้าหวังชุงหลินกำลังจะได้รับมัน คงจะดีกว่าที่เขาจะไปเอามันมาแทน ยังไงหวังชุงหลินก็เป็นฝ่ายตรงข้ามที่เขาต้องเผชิญหน้าในสักวันอยู่แล้ว กึก แค่เพียงนึกถึงมัน มูยองก็บดฟันกรามของตัวเอง 40 ปีที่เขามีชีวิตอยู่โดยไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ เขาเป็นแค่อาวุธหรือว่าเครื่องมือชิ้นหนึ่งเท่านั้น จำนวนคนกว่านับพันนับหมื่นชีวิตที่ถูกจับและทอดทิ้งโดยหวังชุงหลิน ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะแก้แค้นมันสักที ถึงเวลาที่จะยุติความสัมพันธ์อันยาวนานนี้ ส่วนหนึ่งของการแก้แค้นขั้นแรกคือการชิงหอกสังหารเทพ มูยองมั่นใจว่าหากได้เผชิญหน้ากับหวังชุงหลิน เขาจะไม่แพ้ มูยองไม่ได้อ่อนแอลงเมื่อเทียบกับตัวเองในอดีต กระทั่ง status ตอนนี้ยังคงดีกว่าในตอนนั้นเสียด้วยซ้ำ ถึงค่า status หลักยังขาดอยู่บ้าง แต่มูยองก็มีไพ่ลับมากมายให้เลือกใช้ เขาตระหนักดีถึงเทคนิคของตัวเอง แม้ว่าจะพยายามซ่อนตัวยังไง มันก็ไม่มีวันหนีพ้นจากเงื้อมมือของมูยองได้ สนธยาความมืดที่สาดส่องเข้ามาภายในห้องนอน มูยองเปลื้องเสื้อผ้าของเซราฟิน่าออก เขาคว้าสะโพกของเธอด้วยความรุนแรงและหยาบคาย พร้อมกับเสียงหายใจเหนื่อยหอบ ร่างกายของเซราฟิน่าโก่งโค้งราวกับคันศร จบ